เอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพระควาพาราณสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทาเยตัตตะโคพระควาปัญจวักคิเยพิกูอามันเตสีเทวะเมพิกเวอันตาปัตพระชิเตนะนะเสวิตัพภาโยจายังกามมสุกามะสุ ขันลิกานุยนโยคีฮิโตคัมโมปุชะนิโกอานาริโยอนานันทะสันหิโตโยวจายังอตาตะกิระมัทานุโยโคทุโคอนานาริโยอานันทะสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอ,อนันอันเตอนุปะคัมมะ มักนิมาปฏิปาทาตถาคเตนณอภิสัมพุทธาจากขุงกรณียาะยกรณีอุปสมายอภินยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัติตติกะตามาจะสาภิกเวมันชิมาปฏิปาทาตถาคเตนณอภินสัมพุทธา จักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภยิายะสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมังโคมังโค เสยะทีทางสมาทิฐิสัมมาสัมปโมสัมมาวาจสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจามูสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสะพิกขเวมัติมาปฏิปทาปตะถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักการณียายะ กรณีอุปาสมายะอภิยายะสัมโพธยะนิพานายะสันวัตเตตติอิทั้งปณะพิขเวทุกขังอริยสัจจชาติปีทุกขาชรา,าปีทุกขามารรนมรมมนปีทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะโมทุกขโทมะนัส,สปายาสาปีทุ ขาอ,อปิเยหิสัมปะโคโยทุโคปิเยหิวิปะโยโคโทุกคยยมปิดชังนะระพติตัมปิทุกคังสันคิตเตติปัญจุปาทานักคันธาทุกขาอิทิอิทังโคปะณะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโป โนภวิกานันธิราคะสหคตาตันระตันราพินันทีเนเสยยทีตังกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอิทังโขปนณะพิขเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจโยตัสาเยวตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏตินาส,สันโคมุตมติอนานะานะระโยอิทังโคปะณะพิกาโวพิปะณะพิกขเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงอะยมะอยมะอยเมวะอริโยอัตถังคิโกมักโคเสยยะทีท,ทังสัมทิฏฐิ สัมมาสัมกมโปสัมมาวาจาสัมมากัณมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทางถูกขังอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานาโนสุนเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทินังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาิอารโ,รโกอุทปาทิตังโคอุทปาทิถูกขังอริยสัจจปุปุริเยยันติเมพิกขเวปุเพอานาะ โนสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธินางอุทปาธิอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิโรโกรอุทปาธิตังโขอุทปาธิถูกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมพิกเวปุเพ นนุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธปาทิยานางังอุทธปิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโรโกอุธปาทิอิโโอทัทงทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกขปุพเพอนะ นุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทินางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิตังโคอุทปาทิทุกขสมุมทโยอริยะสัจจังปหาตันพันติเมพิขบุกเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทป ทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคอุทปาธิทุกขาสมุทโยอริยสัจจปาหีนันติเมพิกเวปุเพอนาอนาณุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทปาปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาธิ อิธรรมทุกขนิโรโธอริยสัจจ์มเมพิกเวปุเพอนาอนานุสุนเตสูธรรมเมสูจักคุงอุทปาทิยานั่งอุทปาทิปัญญาอุธทธิวิชาอุทปาทิอารโ,โกอุทปาทิตังโคอุทปาทิทุกขนิโรโธอริยสัจจ์สัจงสจิกา ตัมพันติเมพิคะเวปุกเพอนาณุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานั่งอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอะโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธอริสัจจังสังสัจส,สังชิกะ ตันติเมพิกเวปุกเพอนา,าหนุสุนเตสุธรรมเมสุจักกุงอุทปยายานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกรอุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจันติเมพิกเวปุเพอานาะนุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตับพันติเมพิกเวบุกเพอ,อนานุสุนเตสูธรรมเมสูจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัน ยาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโรโกอุทปาธิตาโคปนิทงทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทปาทิอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุาทปาธิอารโกอุทปาธิยาวั กิวันจะเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสันเตสุเอวันติปะริงวัังทวทะสาการังยะถาภูตังยานนะทันสนังนะสุวิสุทังอโหสินาะเนวตาวหังพิขเวสะเทวเกโลเกส,มมเกสัมมาเกสัพพมเกสหัตมณนะ รัมมะนิยาปชายะสะเทวะมนุษยะอนุตราังสัมมาสัมโพธิอภินสัพุทโธปัญจญญยาสิยะโทจะโคเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสันเจสุเอวันติปะ ลิวัตังทวาทะสาการังยถาภูตังยายะทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัทาหังภะคเวสะเทวะเกโตโรเกสมามะเกสพัมมะเกสัสะสะมะนะพรม,มะนิยาปชายะสะเทวะ มนุสาายะอนุนตรารังสัมมาสัมโพธิสัมภิสัมพุทโธปัญญายาสิยานันจะปนะเมสันทัสนังอุป,ปอุทปาธิอุปปาเมวิวิมุติอายะมันติมาชาตินันทิธานิปัน,นัตพะโวติอิทะมะโวจะพะควาอัต ตันมาะนาปัญจวัคคียาภูขูภะวันโตสภาสันติอภินันภูอิมัมิงจปะปนะเวยยากาลณีนัสมิงกายะมาเนอายันสะโตโกทันยุโกทันยัสสะวิระหังวีตาระมะรังธรรมจากขุงอุทธปาทิยังกัน กินติสัมมุทยะยธรรมังสัมพันธ์ตานิโรธธรรมมันติปวติเตจัะขกวะโตธรรมมาจากเกกุมพาเทวาสัมะมนุสาเวสูงเอตัมพะควัรตาภารานสิยังอิติปฏิเนมิะเทเยอนุตตาธรรมมาจากกลางปวัต ติตังอป,ปะติวิตตยังสามารเนนวาพัมมะเนาวาเทเวนาวามาระเนพัมมุนาวาเกาจิวาโลกัสมิงกุมมานันเทวานางสัพทังส,สุนตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสันมะนุส นุษสาเวสูงจาตุมหาราชิกาเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสันทมนุษสาเวสูงตาวติงสานางเทวานางสัพพังสุสตวายามาเทวาสัธรรมมนุษสาเวสูงยามานางเทวานางสัตธ์ทางสุตวา ดุสิตาเทวาสันธมนุสาเวสุงดุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานินมานรตีเทวาสันะมนุสาเวสุงนินมานรตีนางเทวานางสุตทางสุตวานิรมิตวารตันตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิรมิติตวะสะ วัดตีนางเทวาสัตพังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทมนุสาเวสูงเอตภพระวันตาภารานศิยังอิสิปะตะเนมิขเทเยอนุตรังธรรมมจากกลางปวันติตังอภิอปภิวันติยังสมัสมเนสัมณเนะวาพัมมเนมะเน,นะวาเพ เทวาเทเวนะเทเวนาวามาเรนวาพัมพัมมุนาวาเกนะจิวาโรกสัสงติอิติหะเตนะนาะเคนะเตนะมุหุเตยะเตนะยะ,ย,ะยาวาพัมมโรกาสันโทอาภูมิคันฉันทิอายักจสะส สหัสสีโลกาทาตุงสัมกรัรมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจะโอจะโอโรอาโรโอภาโสโรกาปตุระหูสิอติกัมเมวะเทวานางเทวานุภาวังอะถังโขภควาอุทุธานางอะทานุ สิอ uh, ัญญาสิว si ัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโกโกทันโยติอิต si ิิตังอายสมะโตโกทันยันสะอัญญาโกทันโยตวามนามังอโหสสีติ